โอ้ น่ารักมากโอ้ <laughs> โอเคนะคะพี่จิ๊บเขินอ่ะคุณทั้งสองคนน่ารักมากๆเลยอ่ะนะคะขอสามท่าที่น่ารักนะคะเราจะมีขอท่าแบบว่าแสดงความน่ารักออกมาแต่ว่าจะมีเป็นในเรื่องของเพิ่มระดับเลเวลนะคะความน่ารักระดับห้าสิบ หนึ่งร้อยและหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนะคะให้ทำคู่กันพอดีแม่ๆแล้วก็พี่ๆทุกคนเนี่ยนะคะอยากได้ท่านะคะแสดงความน่ารักระดับห้าสิบ นะคะพร้อมนะ หนึ่งสองสาม action ระดับห้าสิบ อ่านะคะ ข้างบนด้วย ด้านนี้ด้วยโอเค คุณโอมคุณณนนท์ค่ะด้านนี้ด้วยค่ะระดับ โอ้โหสุดยอดนี่แค่ระดับห้าสิบนะคะ เดี๋ยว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 เอาระดับร้อยเลยเราเอาห้าสิบไปแล้วเดี๋ยวขอระดับร้อยเลยระดับร้อยแล้วขออนุญาตระดับร้อยค่ะคุณโอมคุณณนนท์
ได้ครับ
ความน่ารักระดับร้อยค่ะขอมุมนี้เลยค่ะระดับร้อยเมื่อกี้แค่ห้าสิบขอร้อยค่ะว้าว โอ้ยน่ารักมาก ให้มุมเดียวให้มุมเดียวโอ้ย เอ้ย ระดับร้อยอะไรนะโอ้ สงสารโอม สงสารโอมอ่ะเออ โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะคะจะเอาร้อยห้าสิบอีกเหรอพอแล้วไหม เอาร้อยห้าสิบอีกเหรอโอ้โหตายละ โอมณนนท์พี่จิ๊บขอโทษจริงๆนะเขาขอระดับร้อยห้าสิบอีกอ่ะทำพอแล้วมั้งร้อยพอยัง อยากได้ร้อยห้าสิบอ่ะถ้าอยากได้ขอเสียงกรี๊ดให้กำลังใจหน่อย ร้อยห้าสิบ ไม่ไม่คุณโอมคุณณนนท์เมื่อกี้ระดับร้อยเล่นใหญ่ไปหน่อยระดับร้อยห้าสิบจะยากไหม
ยาก
จะยากไหม
ยากครับแต่ได้ครับแต่ได้ครับ
แต่ทำได้ สุดยอดค่ะอ่ะขอระดับร้อยห้าสิบกับความน่ารักค่ะ หนึ่งสองสาม action โอ้ น่ารักมากโอ้ โอ้ เมื่อกี้ เมื่อกี้นะสงสารคุณโอมตอนนี้สงสารณนนท์นะคะ โอเคยังพอแล้วเนาะเอาฝั่ง ตอนนี้สงสารณนนท์พอแล้วโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักมาก
ครับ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 
โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวนะเขาบอกว่าให้คุณโอมพูดนะคะบทนี้นะคะ เน้น
โอ้ณนนท์มันเห็นแล้วอะ
เอาณนนท์เอางี้ทำเป็นไม่เห็นได้ไหมคะทำแบบไม่เห็น
อะไรนะอะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อ่ะณนนท์
ยังยัง
ผมน่ารักไหม
โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้อันนี้ณนนท์เห็นแล้วไงเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะ take สองมา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทางณนนท์ถามเฮียบ้างได้ไหม
ครับ
ถามตามที่
ถามถามเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อะไรนะ
ได้ไหม
จะถามว่าอะไรนะ
โอม
มันเป็นอะไรที่แบบคุณผู้ชมแป๊บนึงนะคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเป็นอะไรที่เงียบนะแต่น่ารักจิ๊บเลยอ่ะน่ารักมากนะ
มันมันไม่เคยเรียกผมด้วยโทนเสียงนี้แบบไอโอมไอ
ไม่คือ
เร็ว
โอม
คือ
ฮะ
คือเวลาคุยกันเนี่ยก็
อ่า
ก็ไม่ใช่โทนเสียงนี้แล้วอ่ะเวลาคุยกันก็
ค่ะ
ด่ากันส่วนใหญ่อ่ะ
ไม่ขอช็อตเดียวอันนี้ได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้ณนนท์เห็นไง
มืออาชีพมืออาชีพ
โอเคมืออาชีพมืออาชีพ
โอม
หนึ่งสองสาม
โอมณนนท์น่ารักไหม
เออ
กูกูมี inner กูมี inner คำตอบด้วย
เออ
กูมี inner คำตอบด้วย
เออเออกูรับอยู่กูรับแล้วไง
ไม่แล้วคือแล้วคือณนนท์เตะบอลไงเนี่ยหรอ
อิน อิน inner คำตอบกูคือ
อ่า
เอางี้จริงดิ อย่างงี้จริงดิ
น่ารักเนอะนี่ก็ได้ภาพกันเป็นแบบหลายช็อตมากวันนี้นะคะน่ารักมากขอบพระคุณมากนะคะ